มหาบูชามิสซาไทรเดนทีนซึ่งท่านจะได้ชมในวิดีโอหรือ DVD ชุดนี้ มีอายุมากกว่า 1,000 ปี เป็นเนื้อแท้สำคัญของการภาวนาและพิธีกรรมที่ย้อนหลังไปสู่ศตวรรษที่ 6 จารีตของบูชามิสซานี้เป็นที่น่าเคารพและเก่าแก่ เป็นการแสดงออกถึงทุกสิ่งที่เป็นความเชื่อคาทอลิกอย่างสมบูรณ์ที่สุด ในเรื่องมหาบูชามิสซาอันศักดิ์สิทธิ์ ดังที่มีคำกล่าวว่า Lex Credendi Lex Orandi จงให้กฎแห่งความเชื่อเป็นกฎแห่งการภาวนา โดยการปฏิบัติตามจารีตนี้อย่างเคร่งครัด พระสงฆ์ผู้ประกอบพิธีแห่งรหัสธรรมอันศักดิ์สิทธิ์กลับกลายเป็นมิใช่ใครอื่น หากแต่เป็นผู้แทนของพระสวามีเจ้าและของพระศาสนจักรของพระองค์ ผ้าปูพระแท่นสามผืนใช้ปูทับทั้งพระแท่นและหินศักดิ์สิทธิ์ หนังสือมิสซาได้รับการเตรียมอย่างถี่ถ้วนก่อนเป็นสิ่งแรก และวางปิดทิ้งไว้บนที่ตั้งหนังสือ โดยหันด้านเปิดของหนังสือไปที่กึ่งกลางพระแท่น หากพระอบศีลมีแผ่นศีลที่จะต้องเสก ให้วางไว้ทางด้านพระวรสารหรือทางด้านซ้ายของพระแท่น ก่อนที่จะเริ่มพิธี ถ้าพระอบศีลนั้นได้รับการเสกก่อนหน้านี้แล้ว จะต้องวางเก็บภายในคฤหศีล ผ้าคลุมพระอบศีลวางไว้ทางด้านเอพิสตอลาทางขวาของพระแท่น การ์ดภาวนาสามแผ่น บรรจุบทภาวนาระหว่างมิสซาที่สำคัญบางบท ถูกจัดวางไว้บนพระแท่น ในพิธีมิสซาเสียงค่อยจะจุดเทียนสองเล่มเท่านั้น ขั้นแรกเมื่อพระสงฆ์เตรียมตัวเพื่อจะประกอบพิธีมิสซา ท่านไปที่ห้องแต่งตัวพระสงฆ์ ท่านเริ่มต้นด้วยการล้างมือ และจากนั้นจึงเตรียมจอกกาลิกส์ ท่านวางผ้าปูริฟกาตอริอุมหรือผ้าเช็ดลงบนจอกกาลิกส์ วางจานปาเตนาหรือจานศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีแผ่นศีลบูชาวางอยู่ ตามด้วยแผ่นปัลลา จากนั้นจึงคลุมด้วยผ้าคลุมกาลิกส์ ให้แน่ใจว่าจอกกาลิกส์ถูกปิดคลุมมิดชิดตั้งแต่ฐานจดปลาย ท้ายที่สุดวางกระเป๋าเก็บผ้ารองแผ่นศีลซึ่งมีผ้าบรรจุอยู่ด้วย จากนั้นพระสงฆ์สวมอาภรณ์สำหรับพิธีมิสซา ท่านวางผ้าคลุมบ่าหรืออามิกตุสบนศีรษะของตนเอง กางออกและเลื่อนผ้าต่ำลง จัดให้ผ้าพันรอบลำคอแล้วจึงผูกสายบนหน้าอก ดึงสายผ้าทั้งสองสายไปทางด้านหลังแล้วจึงพันรอบเอว จากนั้นท่านสวมเสื้ออัลบาขาว คาดรอบเอวด้วยรัดประคต หยิบผ้าห้อยแขนหรือมานิปูลุสด้วยมือขวา จูบที่ผ้าและจึงสวมเข้าที่แขนซ้าย ท่านหยิบผ้าห้อยคอหรือสโตลาด้วยมือทั้งสองข้าง จูบหนึ่งครั้ง แล้วคล้องคอโดยให้ปลายไขว้กันบนหน้าอกของท่าน ใช้สายรัดประคตยึดให้แน่นที่สะเอว ท้ายที่สุด ท่านสวมทับด้วยเสื้อกาซูลา ถือเป็นธรรมเนียมที่พระสงฆ์ควรจะสวดบทภาวนาสำหรับการสวมอาภรณ์แต่ละชิ้น เมื่อสวมอาภรณ์สำหรับพิธีมิสซาเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์หยิบจอกกาลิกซ์ด้วยมือซ้าย วางมือขวาบนกระเป๋าเก็บผ้ารองแผ่นศีล โค้งคำนับที่กางเขน และออกจากห้องแต่งตัวตรงไปยังพระแท่น เมื่อจะเข้าโบสถ์ท่านจุ่มน้ำเสกและทำสำคัญมหากางเขน เมื่อมาถึงเชิงพระแท่น พระสงฆ์หยุดณจุดกึ่งกลางเบื้องหน้าบันได โค้งต่ำเพื่อคำนับกางเขน หากมีศีลมหาสนิทประทับอยู่ในคฤหศีล ให้คำนับโดยการย่อเข่าขวาลงจรดพื้น ซึ่งไม่ใช่การย่อเข่าลงบนขั้นบันไดแรกของพระแท่น เพราะพระสงฆ์จะย่อเข่าลงบนขั้นบันไดของพระแท่นในช่วงอื่นของพิธี เฉพาะตอนเริ่มและตอนจบพิธีมิสซาเท่านั้นที่พระสงฆ์ย่อเข่าลงบนพื้น ขึ้นไปยังจุดกึ่งกลางหน้าพระแท่น เมื่อมาถึงท่านวางจอกกาลิกซ์ลงทางด้านพระวรสาร หยิบกระเป๋าเก็บผ้ารองแผ่นศีลด้วยมือซ้าย และใช้มือขวาหยิบผ้ารองแผ่นศีลวางบนพระแท่น วางกระเป๋าลงทางด้านพระวรสารด้วยมือขวา ใช้มือทั้งสองข้างคลี่ผ้ารองแผ่นศีลออกณกึ่งกลางพระแท่น จัดวางให้อยู่ห่างจากริมขอบของพระแท่นด้านหน้าประมาณ1 นิ้วครึ่ง ทั้งนี้มีเหตุผลง่ายๆคือ ดังที่คุณจะเห็นได้ในระหว่างพิธี พระสงฆ์จำเป็นต้องพนมมือและวางบนพระแท่น เมื่อปฏิบัติเช่นนี้ ท่านจะต้องระวังไม่ให้มือสัมผัสกับผ้ารองแผ่นศีล จากนั้นท่านใช้มือซ้ายหยิบจอกกาลิกซ์ตรงปุ่มโปน วางมือขวาบนจอกกาลิกซ์ ยกไปวางณกึ่งกลางของผ้ารองแผ่นศีล โดยทิ้งระยะห่างจากริมขอบด้านหน้าพระแท่น เพื่อความสะดวกในการจูบพระแท่น ยึดมุมสองข้างด้านหน้าของผ้าคลุมจอกออกให้ตึง เพื่อให้จอกกาลิกซ์ถูกปิดบังมิดชิด ท่านใช้มือทั้งสองข้างเปิดหนังสือมิสซาไปที่หน้าบทอัญเชิญของมิสซาที่ท่านกำลังจะประกอบนั้น ท่านพนมมือที่หน้าอก ให้นิ้วหัวแม่มือข้างขวาทับข้างซ้ายอยู่ในรูปกางเขน โค้งต่ำเพื่อคำนับกางเขน หันหลังกลับทางด้านขวาของตนเอง ซึ่งท่านจะทำเช่นนี้เสมอในระหว่างพิธีมิสซา จากนั้นจึงก้าวลงจากบันไดพระแท่น เมื่อมาถึงเชิงพระแท่น พระสงฆ์โค้งต่ำคำนับกางเขน หรือย่อเข่าลงจรดบันไดขั้นสุดท้ายหากมีศีลมหาสนิทอยู่ในคฤหศีล ในส่วนแรกของวิดีโอชุดนี้ จะแสดงให้เห็นถึงบทภาวนาที่จะสวดระหว่างพิธี และอิริยาบถที่จะต้องสอดคล้องกันในการประกอบพิธีมิสซา ซึ่งทุกคำภาวนาจะกล่าวด้วยเสียงดัง สำหรับส่วนที่สองจะนำเสนอพิธีมิสซาเสียงค่อยตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งจะเห็นความแตกต่างระหว่างบทภาวนา ซึ่งจะมีทั้งที่ต้องสวดออก
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
เสียงดัง และบางบทที่ไม่ออกเสียง
Amen.
พระสงฆ์ผู้ประกอบพิธีทำสำคัญมหากางเขนด้วยมือขวา ขณะเดียวกันมือซ้ายก็วางอยู่บนอกใต้ราวนม
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei.
Ad Deum qui aedificat iuventutem meam.
Iudica me Deus et discerne causa meam de gente non sancta abomine iniquo et doloso erue me.
Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repuessi et quare tristit in shadow malficit in inimicus.
Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deluxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua.
Et introibo altare Dei, ad Deum qui aedificat iuventutem meam.
Confitebor tibi in cithara Deus, Deus meus, quare tristides anima mea et quare conturbas me.
Spera in Deo quoniam adhuc confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Introibo ad altare Dei.
Ad Deum qui aedificat iuventutem meam.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
พระสงฆ์โค้งต่ำในระหว่างที่สวดบทกอนฟีเตอ
Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis fratres, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere.
หรือบทสารภาพ บาป ท่านค่อนอกของตนเอง เบาๆในแต่ละครั้งที่สวดคำว่าเมอากุลปา
Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum.
Miseratur tui omnipotens Deus et dimissis peccatis tuis facte vitam aeternam.
Amen.
Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor.